ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรายละเอียดทั้งในเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยทัศนียภาพและไลฟ์สไตล์ที่สวยงามนะคะสำหรับลูกบ้านทุกท่านที่เลือกที่จะใช้ชีวิตที่บ้านหลังใหม่ที่เศรษฐสิริราชพฤกษ์จรัญ
และมาถึงพาเที่ยวตอนที่ 2 นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะพามาชม Club house ของโครงการนะคะเศรษฐสิริราชพฤกษ์จรัญนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรถรางค่ะที่จะพาเที่ยวชมโครงการนะคะ เก๋ไก๋มากๆเลย
ทุกท่านคะและสำหรับในช่วงนี้นะคะตอนเย็นนะคะวันนี้เราจะมีการแสดงที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะคะนั่นคือการแสดงจากวงสุวรรณหงส์นะคะซึ่งเป็นการแสดงดนตรีไทยร่วมสมัยประสานแสงสีเสียงนะคะ
และนี่นะคะกำลังจะให้ดูที่เป็น Club house ของที่นี่ค่ะ ทาดา นี่นะคะตรงนี้จะเป็น Club house ค่ะเดี๋ยวแม่จะพาไปชมด้านในกันนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ก่อนที่
ออกจะแนวสั่นไหวนิดนึงนะคะ
ดิฉันจะเริ่มแนะนำรายละเอียดต่างๆภายในงานของเราให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะหลายๆท่านก็คงจะได้ยินได้ฟังเพลงที่เพราะๆเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการแสดงดนตรีไทยร่วมสมัย
ณวันที่ถ่ายนี้นะคะก็
ของวงนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่จะเริ่มแสดงแล้วนะคะอีกสักครู่เดียวนะคะก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้อยู่ร่วมชมการแสดงกับเรานะคะและนอกจากนั้นนะคะสำหรับอีกหนึ่งการแสดงค่ะ
อากาศดีมากๆค่ะคือแดดแรงแล้วก็ มีลมโชยเบาๆนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะด้านบนนี้เป็น Club house เก๋ไก๋มากๆเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างค่ะ
ในช่วงนี้เขาพร้อมแล้วด้วยนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้ ตอนนี้เขาจะเริ่มเหมือนกับซ้อมใหญ่นะคะ เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยให้หลายๆท่านได้รับชมการแสดงของเขานะคะนั่นคือการแสดงน้ำพุดนตรีนะคะซึ่งสวยงามตระการตามากๆค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้นะคะได้ยินพิธีกรบอกว่าสระว่ายน้ำค่ะของที่นี่เนี่ยเป็นสระน้ำเกลือด้วยนะคะ
ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะสำหรับโชว์เรียกน้ำย่อยนะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ย แม่กำลังดูอยู่ว่า
แล้วก็ไปพบกับการแสดงยิ่งใหญ่นะคะ
จะไปทางไหนดี
ในช่วงตอนเย็นนะคะสำหรับในช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงย่อยของน้ำพุดนตรีค่ะ
นี่คือสระว่ายน้ำของโครงการนะคะ ว้าวน่าว่ายมากๆเลย เหมือนตอนไปเที่ยวพัทยาเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำ เก้าอี้ชิลมากเลยนะคะ อ๋อ ตอนนี้มีการแสดงด้วยนะคะ เป็นระบำน้ำพุนะคะ ประกอบดนตรี อ้าว ว้าว เป็นแบบเปิดน้ำพุประกอบดนตรีนะคะ ซึ่งคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูเป็นแบบว่าประกอบไฟด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย อันนี้ดูแบบว่ากลางแจ้งไปก่อนนะคะ อยากลงไปว่ายน้ำอ่ะ <laughs> สระว่ายน้ำ ให้ดูตรงนี้หอมปากหอมคอไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันต่อค่ะ ด้านบนนะคะมีเวิร์กช็อปด้วย ส่วนจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามแม่ๆไปชมในคลิปหน้านะคะ